ตรงนี้เป็น ถนนรังสิตนครนายกนะครับ ทางโน้นไป รังสิตไปฟิวเจอร์รังสิตทางนี้ ไป นครนายก คือถ้ามาจากฝั่งรังสิตก็จะอยู่ฝั่งขวาถ้ามาจากนครนายกก็อยู่ฝั่งซ้าย เฮียจั๊วก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดตรงนั้นเป็น ตลาดดีๆมาเช่ ตรงนี้เขาเรียกว่าคลองสาม ถนนเส้นนี้ถนนคลองสามเส้นคลองสามเป็นถนนที่เชื่อมจากคลองสาม ลำลูกกามาถึงคลองสามรังสิตนครนายก โอเค มาหลายรอบแล้ว กี่โมงแล้วเนี่ย เฮียจั่ว เฮียจั่วนะ ตอนนี้กี่โมงกันนะ โอ้ มาหลายรอบแล้วไม่ได้กินสักทีวันนี้ได้กินสมใจอยากแล้ว ของดี พยายามไปหลายที่แล้วเขาบอกว่า ขอ ช้อนหน่อยช้อนโอ้ช้อนมี ไปหลายที่แล้ว มีโอเลี้ยง ไปหลาย ร้านละยังไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่ คือ <laughs> รังสิตเนี่ยเขาจะขึ้นชื่อเรื่องก๋วยเตี๋ยวเรือแต่มันมีหลายร้านเนี่ยมีร้านเยอะไง เราก็ไม่รู้ว่าร้านไหนมันอร่อยแล้วก็เห็นคนเยอะๆแต่พอไปกินแล้วเนี่ย มันเหมือนกับมันยังไม่โดนอ่ะแล้วก็เลยเขาบอกว่าร้านเฮียจัวนี่โอเคเลยโดนเลย โอ้โหสุดยอดสุดยอด นี่นะ เอาเครื่องปรุงให้หน่อยฮะเครื่องปรุง ตวงปรุง น้ำตาลทรายนะ มีพริก ป่น น้ำส้ม น้ำตาลหน่อย น้ำตาล โอเคน้ำปลาไม่ต้อง เพราะเราไม่กินเค็ม โอเค อันนี้ เส้นเล็ก อันนี้เขาเรียกเส้นเล็กเปื่อยหรือเส้นเล็กสดนะ <laughs> เมื่อกี้จำไม่ได้
เล็กเปื่อย
เล็กเปื่อยโอเค
ขนมจีบก็มีนะคะ
ขนมจีบก็มี
หมูกุ้งเอาไหมคะ
ฮะเดี๋ยวชิมก๋วยเตี๋ยวเรือก่อน ชอบ สั่งโอเลี้ยงมาด้วย ไม่เป็นไร เดี๋ยวชิมก๋วยเตี๋ยวก่อน เอ้า สูตรตลาดเชียงใหม่แคบหมูนายเปียก <laughs> เปียกไหนอะ <laughs> สูตรตำรับแคบ เชียงใหม่ ไม่กรอบสะอาดถูกหลักอนามัยปลอดสารเจือปนทุกชนิด 0869883030 แคบหมูนายเปียก อ่ะแกะกินหน่อย เดี๋ยวแกะนะฮะโอเค นี่กินก๋วยเตี๋ยวก่อนโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ เฮียจั๊วรสเด็ดคลอง 3ถนนรังสิตนครนายกนะ โอเค อะไรครับทุกท่านครับสวัสดีครับ